อย่าไปว่าเขาเจ้า มันบ่ง่ายพี่น้อง กว่าสิได้กิน บ่ง่าย บ่ง่าย อย่าไปว่าเขาเจ้า มันบ่ง่ายพี่น้อง กว่าสิได้กิน บ่ง่าย บ่ง่าย เพราะว่าคือสิมีแบบเครื่องบอกเครื่องบินบินเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ ไปพ้อกันคลิปกินนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณผู้เพิ่นเฮ็ดให้กินพี่น้อง กว่าสิได้กิน สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องจ๋า มาเบิ่งเบื้องหลังของความอร่อยพี่น้อง บ่ได้ง่ายเด้อ ขอบคุณเขาเจ้า <coughs> เพราะว่าเขาเจ้าอุตส่าห์เฮ็ดให้เฮากินพี่น้อง แสนสิดี กว่าสิได้กินแต่ละอย่างพี่น้อง พี่น้องเด้อ มื้อนี้ยายจันพาตำบักถั่ว ตำบักถั่วพี่น้อง ตำบักถั่ว
หนู มันยังไม่ออก
ไม่ออกก็ไม่เป็นไรลูก กินได้ พี่น้องเด้อ มื้อนี้ยายจันพาตำบักถั่ว ตำบักถั่วพี่น้อง ตำบักถั่ว
หนู มันยังไม่ออก
ไม่ออกก็ไม่เป็นไรลูก กินได้ ขอบคุณเขาเจ้า <coughs> เพราะว่าเขาเจ้าอุตส่าห์เฮ็ดให้เฮากินพี่น้อง แสนสิดี กว่าสิได้กินแต่ละอย่างพี่น้อง บ่แม่นง่ายนะพี่น้องเนาะ บ่ง่าย บ่ง่ายเด้อพี่น้องเด้อ เบื้องหลังของความอร่อย ไม่ได้เรื่องง่ายๆ อันนี้ก็คือปลาร้าพี่น้อง ขอบคุณผู้เขาเจ้าเฮ็ดให้กินเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ได้เฮ็ดกินเองเด้อพี่น้องเด้อ กว่าสิได้กินพี่น้องเอ้ย เหงื่อไหลไคลย้อย บ่แม่นง่ายๆ พี่น้องจ๋า โรย ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร ยายหยิบเอง เบื้องหลังของความแซ่บพี่น้อง ขอบคุณเขาเจ้า <coughs> เพราะว่าเขาเจ้าอุตส่าห์เฮ็ดให้เฮากินพี่น้อง แสนสิดี กว่าสิได้กินแต่ละอย่างพี่น้อง กว่าสิได้มาเป็นตำบักถั่วตำบักหุ่งพี่น้อง คันบ่มีก็ต้องไปหาซื้อซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตำบักถั่วพี่น้อง บ่ได้ให้เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง มันกำกับเอง กว่าสิได้มาเป็นตำบักถั่วตำบักหุ่งพี่น้อง คันบ่มีก็ต้องไปหาซื้อซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันมีอยู่แล้วมันก็ง่ายอยู่เด้พี่น้อง จ้า ดีค่ะ น้อง นี่ไงจัน ปลุกๆ จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เข้มซะละ กระปุกปลาร้า ผงนัวใส่แล้วนะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า มาเบิ่งเบื้องหลังของความอร่อยพี่น้อง บ่ได้ง่ายเด้อ ปาดติโท โอ้ปันหานพี่น้องเอ้ย ผสมจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ สมสม สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องจ๋า มาเบิ่งเบื้องหลังของความอร่อยพี่น้อง บ่ได้ง่ายเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ยายจานพาตำบักถั่ว ตำบักถั่วพี่น้อง ตำบักถั่ว
หนู มันยังไม่ออก
ไม่ออกก็ไม่เป็นไรลูกกินได้ น้องบ่แม่นง่ายนะพี่น้องเนาะ บ่ง่าย บ่ง่ายเด้อพี่น้องเด้อ เบื้องหลังของความอร่อย ไม่ได้เรื่องง่ายๆ อันนี้ก็คือปลาร้าพี่น้อง จะทำ มื้อนี้ยายแจงพาตำบักถั่วเด้อพี่น้อง
ไปทำแบบ
จ้า ได้ ได้
ไปทำแบบถั่วเหมือน
เบื้องหลังของความอร่อยนะคะ ไป เข้าไปพ้อกัน คลิปกินพี่น้อง คลิปกิน ไปนั่งต้องบ่แม่นง่ายนะพี่น้องเนาะ บ่ง่าย บ่ง่ายเด้อพี่น้องเด้อ เบื้องหลังของความอร่อย ไม่ได้เรื่องง่ายๆ อันนี้ก็คือปลาร้าพี่น้อง กว่าสิได้กินพี่น้องเอ้ย เหงื่อไหลไคลย้อย บ่แม่นง่ายๆ พี่น้องจ๋า ขอบคุณผู้เขาเจ้าเฮ็ดให้กินเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดบ่ได้เฮ็ดกินเองเด้อพี่น้องเด้อ แต่ถ้ามันมีอยู่แล้วมันก็ง่ายอยู่เด้อพี่น้อง จ้า เข้มๆ เปรี้ยวๆ จักหน่อย เพราะว่าเฮาสิตำซั่วพี่น้อง แล้วนะ ตอนนี้นะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องจ๋า มาเบิ่งเบื้องหลังของความอร่อยพี่น้อง บ่ได้ง่ายเด้อ เพราะว่าคือสิมีแบบเครื่องบอกเครื่องบินบินเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ ไปพ้อกันคลิปกินนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณผู้เพิ่นเฮ็ดให้กินพี่น้อง กว่าสิได้กิน บ่ ผู้เจ้าเห็นบ่ ข้อยอันตักใส่อันนั้นแล้วไหมพี่น้อง ข้อยอันใส่อันนั้นแล้วแล้ว ใส่ถ้วยไว้แล้วพี่น้อง โอ้ย มืดๆ แจ้งๆ พี่น้อง ถ่ายทำเอง แสดงเองพี่น้อง ตำบักถั่วพี่น้อง บ่ได้ให้เบิ่งไกลๆ พี่น้อง มันกำกับเอง น้อง บ่แม่นง่ายนะพี่น้องเนาะ บ่ง่าย บ่ง่ายเด้อพี่น้องเด้อ เบื้องหลังของความอร่อย ไม่ได้เรื่องง่ายๆ อันนี้ก็คือปลาร้าพี่น้อง ขอบคุณผู้เขาเจ้าเฮ็ดให้กินเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดบ่ได้เฮ็ดกินเองเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปว่าเขาเจ้า มันบ่ง่ายพี่น้อง กว่าสิได้กิน บ่ง่าย บ่ง่าย สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องจ๋า มาเบิ่งเบื้องหลังของความอร่อยพี่น้อง บ่ได้ง่ายเด้อ ปาดติโท โอ้ปันหานพี่น้องเอ้ย ผสมจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ สมขอบคุณผู้เขาเจ้าเฮ็ดให้กินเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดบ่ได้เฮ็ดกินเองเด้อพี่น้องเด้อ ตัวสิได้เอามาเป็นตำบักถั่วตำบักหุ่งพี่น้อง ถ้าบ่มีก็ต้องไปหาซื้อซะก่อนนะพี่น้องเนาะ ง่ายบ่ง่าย ผู้ใดมีคนเฮ็ดให้กินพี่น้องขอบคุณเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณผู้เพิ่นเฮ็ดให้หมู่เจ้ากินโลด เบื้องหลังของความอร่อยนะคะ ไปเข้าไปพ้อกันคลิปกินพี่น้องคลิปกิน ไปนั่ง บอกผู้เจ้าเห็นบ่ ข่อยตักใส่อันนั้นแล้วไหมพี่น้อง ข่อยใส่อันนั้นแล้ว ใส่ถ้วยไว้แล้วพี่น้องโอ้ยมืดๆแจ้งๆพี่น้อง ตัวสิได้เอามาเป็นตำบักถั่วตำบักหุ่งพี่น้อง ถ้าบ่มีก็ต้องไปหาซื้อซะก่อนนะพี่น้องเนาะ เบื้องหลังของความอร่อยนะคะ ไปเข้าไปพ้อกันคลิปกินพี่น้องคลิปกิน ไปนั่ง บอกผู้เจ้าเห็นบ่ ข่อยตักใส่อันนั้นแล้วไหมพี่น้อง ข่อยใส่อันนั้นแล้ว ใส่ถ้วยไว้แล้วพี่น้องโอ้ยมืดๆแจ้งๆพี่น้องขอบคุณผู้เขาเจ้าเฮ็ดให้กินเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดบ่ได้เฮ็ดกินเองเด้อพี่น้องเด้อ บอกผู้เจ้าเห็นบ่ ข่อยตักใส่อันนั้นแล้วไหมพี่น้อง ข่อยใส่อันนั้นแล้ว ใส่ถ้วยไว้แล้วพี่น้องโอ้ยมืดๆแจ้งๆพี่น้อง เบื้องหลังของความอร่อยนะคะ ไปเข้าไปพ้อกันคลิปกินพี่น้องคลิปกิน ไปนั่ง ตำบักถั่วพี่น้อง บ่ได้ให้เบิ่งไกลๆพี่น้องมัน กำกับเอง อย่าไปว่าเขาเจ้า มันบ่ง่ายพี่น้องทั่วสิได้กิน บ่ง่ายบ่ง่าย สวัสดีค่ะ น้องแม่จัน ปุกๆจักหน่อยนะพี่น้องเนาะเข้มซะล่ะ กระปุกปลาร้า ผงนัวใส่แล้วนะเพื่อนๆ กว่าสิได้กินพี่น้องเอ้ยเหงื่อไหลไข้ย่อยบ่แม่นง่ายๆพี่น้องจ๋า กินได้พี่น้องเด้อมา หา ฟ้าวนั่งรถมา หาข่อย เนาะเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ผู้เจ้าเห็นบ่ ข่อยตักใส่อันนั้นแล้วไหมพี่น้อง ข่อยใส่อันนั้นแล้ว ใส่ถ้วยไว้แล้วพี่น้องโอ้ยมืดๆแจ้งๆพี่น้องง่ายบ่ง่าย ผู้ใดมีคนเฮ็ดให้กินพี่น้องขอบคุณเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณผู้เพิ่นเฮ็ดให้หมู่เจ้ากินโลดกินเด้อพี่น้องเด้อมามา หา ฟ้าวนั่งรถมา มาหาข่อย เนาะเนาะพี่น้องเพราะว่า คือสิมีแบบเครื่องบอกเครื่องบินบินเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะไปพ้อกันคลิปกินนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณผู้เพิ่นเฮ็ดให้กินพี่น้องครัวสิได้กิน ตัวสิได้มาเป็นตำบักทั่วตำบักหุ่งพี่น้อง ถ้าบ่มีก็ต้องไปหาซื้อซะก่อนนะพี่น้องเนาะ เออพี่น้องเด้อ มื้อนี้ยายจันพาตำบักทั่ว ตำบักทั่วพี่น้องตำบักทั่ว
หนูมันยังไม่ออก
ไม่ออกก็ไม่เป็นไรลูกกินได้น้องนี่ยายจัน ปลุกๆจักหน่อยนะพี่น้องเนาะเข้มซะละ กระปุกปลาร้า ผงนัวใส่แล้วนะเพื่อนๆสวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องจ๋า มาเบิงเบื้องหลังของความอร่อยพี่น้องบ่ได้ง่ายเด้อขอบคุณข้าเจ้า